สวัสดีครับ FC ทุกท่านครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องบุญพารวยครับ สำหรับมื้อนี้นะครับแอดกาพา FC ทุกท่านนะครับมาติดตาม ตัวเลขของเซียนเมืองโคราชหรือเซียนเมืองย่านะครับงวดวันที่2พฤษภาคม2565นะครับซึ่งเซียนเมืองย่านี่นะครับ ก็ แจ้งเกิด ได้ในงวดที่ผ่านมานะครับเดี๋ยวจังไดงวดนี้ นะครับเราก็จะมาตามกันต่อว่าในส่วนของตัวเลขเซียนเมืองย่าเนี่ย นะครับงวดวันที่2พฤษภาคม2565นี่สิได้ตัวใดสิเน้นตัวใดจับคู่ให้ตัวใดให้จับตาดีๆนะครับในส่วนของเลข เซียนเมืองย่านี่นะครับ เป็นที่น่าจับตามองมากๆน้องไม่ไฟแรงเลยล่ะครับ กำลัง มาแรงวันต่อไป ดาวรุ่งพุ่งแรงก็ว่าได้ สำหรับงวดนี้นะครับเซียนเมืองย่าเนี่ยสิให้ตัวใดมาสิเน้นตัวใดมีตัวเลขจากคู่นะครับฉะนั้นแล้วนะครับคลิปนี้ ก็รบกวน FC ทุกท่านเบิ่งให้จบเด้อพ่อพี่น้องเด้อเฮาสิได้เข้าใจ ว่าตัวเลขมีที่ไปที่มาจังไดมีโอกาสเป็นไปได้จังไดนะครับ สำหรับตัวเลขตัวเบอร์ก็ทางช่องก็นำเสนอเป็นแนวทางนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคล นะครับมีเลขค่ายใดสำนักใด ที่เขานะครับที่กำลังมาแรงนะครับแอดก็พยายามที่ไปเสาะหามานำเสนอ FC เพื่อให้เป็นแนวทางเพื่อจะได้ มีโชคมีชัยไปนำกันจังไดสิ่งที่ลืมบ่ได้ก็อย่าลืมใส่สติเด้อพ่อพี่น้องเด้อใส่สติใส่วิจารณญาณในการรับชม วิเคราะห์ดีๆก่อนสิลงทุนนะครับทางช่องก็นำเสนอเป็นแนวทางนะครับเลขผู้หมุนอยู่บางกอกผู้บอกอยู่ภาคอีสานฉะนั้นแล้ว สิถูกสิผิดมันเป็นเรื่องธรรมดาครับ ชอบกะจัดขัดกะผ่าน บ่มักกะผ่านนะครับพ่อพี่น้องครับเอ้าบ่เว้าหลายใหญ่ห้างครับบ่เสียเวลามาฟังชัดๆจากปากเซียนเมืองย่านะครับว่างวดวันที่2พฤษภาคม2565สิได้ตัวใดครับ FC ทุกท่านครับตามมาครับ
สวัสดีครับเซียนเมืองย่าครับ
จ้า สวัสดีจ้า
โอ้ยเป็นจังไหนเนาะงวดเบิ่งหนึงอ่ะนะ
โอ้ยแบบแก29เนาะมันออก19เสียดายอยู่
โอ้เสียดายอยู่ติ
เสียดายแล้วออก19เนาะได้29
อืม อืม ไอ้อยู่
เป็นจังไดพากันได้บ่ล่ะ
โอ้กับพากันได้นิดหน่อยอยู่ครับพากันได้อยู่
อื
ได้อยู่ได้ไอ้
โอ้ยทางต้นเนาะ
ได้เลขพญานาคกันแหม
โอ้ได้เลขพญานาค
แล้วฟังนั่น ได้ยินข่าวบ่ล่ะไอ้ที่ว่าเรื่องเลขพญานาคน่ะ
ได้ยินอยู่แต่อันไม่ได้ตาม
โอ้
ข่าวอยู่เบิ่งคลิปอยู่
โหได้เบิ่งคลิปอยู่ไว้นะครับ
จ้าเบิ่งอยู่
อืม แล้วเซียนเมืองย่าเฮ็ดหยังอยู่นี่ว่างว่างอยู่บ่นี่ว่าสิขอสัมภาษณ์เลขจังหวัด
ว่างอยู่จ้า จ้าเขาจะไปอัน เอาเลขมานี่ล่ะ
โอ้เขาก็ไปเอาเลขมา
จ้า
อืม
พอดีโทรมาพอดีเลยนี่
โอ้
ทบจะมาพอดีเลย
โอ้ คือสิได้ก่อนหมู่แต่เนาะบัดนี้ทางช่องนี่
จ้าได้ก่อนหมู่เลยล่ะโทรมา พบจังหวะไปมาพอดีเลย
อืม เลขดัง เลขดังหยังพี่ฟังนั่นนะ
ทั้งนี้กะ ดังอันเก้านี่ล่ะ
โอ้ให้ซื้อเลขติดเก้าจังสิบ่
จ้าให้ซื้อเลขติดเก้าเก้ามาแรงค่ะ
โอ
งวด้นี่
เอาบ่ต้องเว้าหลายดอกสิจดให้ FC เบิ่งเลยเด้อบัดนี้ เอา
จ้า
เด่นเด่นหยังเกาะเด่นหยัง
เด่นเก้า
เดี๋ยวเด้อผมจดก่อน เด่นเก้า
รองหก
อ่า เด่นเก้าร่องหก
จ้า
แล้วมีโตจับคู่ป่ะครับ
มีอยู่จ้าจับไว้ให้แล้ว
อ๋อจับไว้ให้เราแมันบ่
จ้า
มีโตใดแน่ครับผม
มี71
71
แล้วก็มา90
90
จ้าตัวเด่นเด้อ90นี่วงไว้เด้อจ้าตัววงชอบหลายตัวนี่
โอ้ตัวนี้มักหลายบ่ 90นี่
เน้นมากละ 90 ฮะ
990นี่คือมักหลายเป็นบ่ครับ
จ้ามากหลาย
อ๋อ เอาตัวใดอีก
61
61 61แล้วยัง
46
46ครับ
แล้วก็76
76
แล้วก็97
97
จ้าวงไว้ในเด้อ97เนี่ยชอบหลายเพราะว่าอันให้มันติดเก่าไหม
อืม วงไว้น้ำ97นี่
จ้าวงไว้ใน97
เบิดไปนี่ครับ
เมิดแล้ว
อ๋อ งวดนี้ปล่อยมาหกหางเนาะ
จ้าหกหาง
อืม
ปล่อยหกหางวดเนี่ย ซื้อเลขติดเก้านี่ล่ะได้เงินโลด
แม่นบ่ล่ะ
แม่น
แล้วได้ฝันดีฝันหยังบ่ครับ
ฝันอยู่
ฝันวางไหนน้อ
เมื่อคืนนี่ฝันว่าจะไปทำบุญนี่ล่ะคนหลายหลาย เป็นรถบัสจอดไว้ทางเนาะเดินไปคือไปวัดป่านี่แหละพากันไปทำบุญ
ครับ
พากันเดินตามกันเต็มทางอยู่
ครับ
เนื้อเลขเข่าบุญเนี่ย
แม่นบ่
แม่นมื้อนี้อันงวดนี้สิได้เฮอยู่ละติงวดที่แล้วก็พลาดไปตัวหนึ่งเนาะ
พลาดแต้มเดียวติ
ให้29มันก็ไปออก19เนาะ
เสียดายเนาะพลาดแต้มเดียว
แม่นเสียดายงวดนี้ก็จี
เอา เอาแล้วทางเซียนบ่ได้ซื้อขึ้นซื้อลงไว้บ่
ได้เงินพักได้เงินทำบุญอยู่ดอกงวดเนี่ย ซื้อเลขติดเก้าไว้อะล่ะ
อืม
กับรองหกนั่นล่ะ
ก็คือวิ่งนี่ก็ให้วิ่งเก้าแม่นบ่ครับผม
จ้าวิ่งวิ่งเก้า แล้วกับรองหกนี่แหละ
อืม แล้วตัวเลขทั้งเบิดนี่ ทางเซียนให้ซื้อเป็นบนหรือเป็นล่างนี่
ก็ซื้อบนซื้อล่างไว้เลยจ้ะแล้วแต่ FC เจ
สิพิจารณาเอาเนาะ
พิจารณาเอาเนาะ
โอ้
จ้ะ จ้ะกะบนล่างหั่นล่ะ
ให้ซื้อบนล่าง
เดี๋ยวจะว่าเซียนบอก แต่บนบอกแต่ล่างอย่างที่นะกะกลับไว้เอาเนาะ
อืม ให้ เลขชุดนี้ก็คือให้ซื้อกลับนำมันบ่ จัง90ก็ซื้อ 09นำบ่
จ้าคือ จ้ากะกลับไว้น้ำนั่นล่ะเดี๋ยวจิตับแตก
โอ้เพื่อความปลอดภัยเนาะ
จ้าเพื่อความปลอดภัย
งวดเบิ่งหนึงกะ ตอนโค้งสุดท้ายก็ลืมโทรบ่แม่นลืมดอกบ่มีเวลาโทรถามเซียน ว่ามีการเปลี่ยนแปลงว่าอิหยังบ่
โอ้ก็บ่โทรมาเนาะ
อืม ตัวเลขก็
งวดนี้ก็เน้นๆแล้วแหละคาดไว้แล้ว
เน้นแล้วแม่นบ่นี่
แม่น
แสดงว่าปล่อยเลขเที่ยเดียวนี่คือจบเล่นบ่ครับนี่
จ้าเพราะว่าอันให้ เด่นเก่าซื้อติดเก่าไว้เลยถ้าติดเก่านี่ได้เงินใช้โลดแหละ
อ๋อ
เก้าเป็นตาตีลังกาบ่น้อค่ะเซียน
จ้าเก่าก็หกกับตัวเดียวกันเด้อกะกลับไว้นำ FC
พ่อแม่นล่ะแม่เพิ่นให้ไอ้เด่นเก้ารองหก
จ้ากะกลับไว้นำเก่าก็หกกับตัวเดียวกันเนาะ
อืม
กะกลับไว้นำมันแหละ
สำหรับเลขเซียนนี่ก็ให้เที่ยเดียวจบโลดบ่ต้องมาถามหลายรอบแม่นบ่
จ้าเพราะว่าเน้นให้แล้วเด้ เน้นมาแล้ว
ลอตเตอรี่เป็นจั่งใดทางนั้นน่ะ หาจับยากไปเดี๋ยวนี้เลขไอ้90 97อิหยังนี่
โอ้ยหมด
หืมเบิด
ไปร้านได้ก็ ดังคัก
เบิดอีกแล้ว
หมดอีกแล้ว
เออ
นี่ก็ได้ มา5 ใบ
อืม
จ้ะ ได้5 ใบหมดเลยไปร้านไหนก็หมดไว้สิไปเอาอีกก็หมด
แสดง
ดังคัก
ว่าทางไอ้ทางฝั่ง โคราชนี่เล่นเลขกันคักอยู่ดิเนาะเล่นลอตเตอรี่กันคักอยู่ ว่า
ก็เล่นอยู่
ว่าจะได้ตัวเลขมานี่สั่งจองรถบ่สั่งจองไว้เลยบ่
จ้าสั่งจองเลย
อืม
พอได้มาก็สั่งจองพากัน โทรพากันหาตามตลาดนั่นล่ะ
เอาตัวเลขก็ได้แล้ว ก็สิบ่ได้รบกวนเซียนแล้วเด้อบัดนี้
จ้าก็เป็นแนวทางเนาะจ้าก็เป็นแนวทางเนาะให้ FC กับพิจารณาเบิ่งเอาเนาะ
ครับผม
จ้า
เอาก็สิบ่ได้รบกวนเซียนแล้วก็ถ้าเซียนมีธุระไปเฮ็ดอันนั้นอันนี้เนาะ
ก็ จ้า
เอา
จ้า
ขอบคุณเซียนเมืองยาหลายๆเด้อครับ
จ้าจ้าขอให้โชคดีถูกหวยถูกลอตเตอรี่กันทุกคน
ครับผมครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
จ้าจ้าสวัสดีจ้า